นี่คือเรื่องราวเบื้องหลังภาพยนตร์สงครามระดับตำนาน ที่คุณอาจไม่เคยรู้ หลายคนคงจดจำภาพของร้อยเอกมิลเลอร์ ที่นำหน่วยทหารฝ่าดงกระสุน เพื่อตามหาพลทหารเจมส์ไรอันในภาพยนตร์เรื่อง Saving Private Ryan ได้อย่างดี แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าผมบอกคุณว่าเรื่องจริงนั้นซับซ้อน น่าทึ่ง และน่าเศร้ากว่าในภาพยนตร์หลายเท่าตัว นี่คือเรื่องราวของพี่น้องตระกูลไนแลนด์แห่งเมืองโทนาวันดา เรื่องจริงของการเสียสละ การรอดชีวิต และตำนานที่โลกไม่เคยลืม ณ เมืองเล็กในรัฐนิวยอร์ก ครอบครัวไนแลนด์มีลูกชาย สี่ คนได้แก่ เอ็ดเวิร์ด เพรสตัน โรเบิร์ต หรือบ๊อบ และน้องสุดท้อง เฟรเดริก หรือฟริตซ์ เมื่อเปลวเพลิงของสงครามโลกครั้งที่สองลุกลามมาถึงอเมริกา ชายหนุ่มทั้งสี่คนก็ได้อาสารับใช้ชาติ แต่มีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากครอบครัวอื่นๆ กองทัพจงใจแยกพี่น้องไนแลนด์ให้ไปประจำการในหน่วยรบที่แตกต่างกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะกองทัพได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพง จากโศกนาฏกรรมของพี่น้องตระกูลซัลลิแวนทั้ง ห้า คน ที่เสียชีวิตพร้อมกันทั้งหมด เมื่อเรือรบที่พวกเขารับใช้ถูกจมลง นโยบายแยกพี่น้องจึงถูกนำมาใช้เพื่อป้องกันไม่ให้ครอบครัวใด ต้องหัวใจสลายจากการเสียสูญลูกชายทั้งหมดในคราวเดียว มาตรการที่ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยนี่เอง ที่ได้กระจายพี่น้องไนแลนด์ไปสู่สมรภูมิทั่วทุกมุมโลก และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้น เอ็ดเวิร์ด ฟรานซิส ไนแลนด์ พี่ชายคนโต เป็นจ่าสิบเอกเทคนิคของกองทัพอากาศประจำการในสมรภูมิจีนพม่าอินเดียอันห่างไกล เพรสตัน ทอมัส ไนแลนด์ ร้อยตรีแห่งกองพลทหารราบที่ สี่ เตรียมพร้อมสำหรับสมรภูมิยุโรป โรเบิร์ต หรือบ๊อบไนแลนด์ จ่าสิบเอกเทคนิคพลร่มสังกัดกองพลส่งทางอากาศอันเลื่องชื่อ และเฟรเดริก หรือฟริตซ์ ไนแลนด์ น้องคนสุดท้อง เป็นจ่าสิบเอกพลร่มแห่งกองพลส่งทางอากาศที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือที่รู้จักกันในนาม Band of Brothers สี่พี่น้อง สี่สมรภูมิ และหายนะกำลังจะมาเยือนครอบครัวของพวกเขาจากคนละฟากโลก ในเวลาที่แทบไม่น่าเชื่อ ข่าวร้ายแรก มาจากป่าลึกแห่งพม่า ในวันที่ สิบหก พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เครื่องบินทิ้งระเบิด บี ยี่สิบห้า ของจ่าสิบเอกเอ็ดเวิร์ดไนแลนด์ถูกยิงตก เขาถูกประกาศสถานะสูญหายในที่ ซึ่งในความโหดร้ายของสงคราม มันมีความหมายไม่ต่างจากคำว่าเสียชีวิตแล้ว นี่คือการสูญเสียครั้งแรกที่ครอบครัวไนแลนด์ได้รับรู้ เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ในอีกฟากโลกหนึ่ง ปฏิบัติการครั้งประวัติศาสตร์ได้เริ่มต้นขึ้น หก มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสี่สิบสี่ วันดีเดย์ จ่าสิบเอกโรเบิร์ตหรือบ๊อบไนแลนด์ กระโดดร่มลงสู่แผ่นดินฝรั่งเศสพร้อมกับพลร่มหน่วย แปดสิบสอง เมื่อหน่วยของเขาถูกต้านทานอย่างหนักจนต้องถอยทัพ บ๊อบและเพื่อนทหารอีกสองนายอาสาอยู่ละแนวหลัง ยิงปืนกลคุ้มกันเพื่อนร่วมรบ เขาสู้จนลมหายใจสุดท้าย และเสียชีวิตในหน้าที่ในวันดีเดย์นั่นเอง นี่คือการสูญเสียครั้งที่สอง และโศกนาฏกรรมยังไม่หยุดหย่อน วันต่อมา เจ็ด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ร้อยตรีเพสตันไนแลนด์ พี่ชายอีกคนกำลังนำทหารราบเข้าโจมตีป้อมปืนใหญ่ของเยอรมัน ระหว่างการต่อสู้อันดุเดือด เพรสตันถูกยิงและเสียชีวิตในหน้าที่ ลองจินตนาการดูสิครับ ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือน ครอบครัวหนึ่งต้องรับรู้ว่า ลูกชายสามคนของพวกเขาได้จากไปแล้วจากสองสมรภูมิที่ห่างกันคนละซีกโลก โดยสองคนเสียชีวิตในปฏิบัติการเดียวกัน ห่างกันไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เมื่อข่าวอันสลดนี้ไปถึงกระทรวงสงคราม คำสั่งด่วนจึงถูกส่งลงมา ตามหาบุตรชายคนสุดท้ายที่ยังรอดชีวิต จ่าสิบเอกเฟรเดอริก ไนแลนด์ และส่งตัวเขากลับบ้านทันที แต่ภารกิจตามหาพลทหารไนแลนด์ในชีวิตจริงนั้น ไม่ได้มีกองทหารหน่วยพิเศษฝ่าสมรภูมิอย่างในภาพยนตร์ แต่เป็นหน้าที่ของชายคนหนึ่ง อนุศาสนาจารย์หรือคุณพ่อฟรานซิส แซมสัน เขาเป็นผู้ที่ตามหาฟริตซ์ ซึ่งณขณะนั้นก็กำลังต่อสู้อย่างหนักใน Normandy จนพบ และเป็นผู้จัดการเอกสารทั้งหมด เพื่อส่งตัวเขากลับบ้านตามนโยบายผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว หรือ Sole Survivor Policy นโยบายที่ถือกำเนิดจากน้ำตาของครอบครัวซัลลิแวน ฟริตซ์ ไนแลนด์ถูกส่งกลับบ้าน เขารอดชีวิต แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะประวัติศาสตร์มักจะเขียนบทที่น่าประหลาดใจกว่านิยายเสมอ เรื่องราวควรจะจบลงตรงนี้ ด้วยโศกนาฏกรรมและการรอดชีวิตของฟริตซ์ผู้เป็นน้องคนสุดท้าย แต่แล้ว ในเดือนพฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เกือบหนึ่งปีเต็มหลังจากที่ฟริตซ์กลับถึงบ้าน ข่าวที่ไม่คาดคิดก็มาถึงครอบครัวไนแลนด์ เอ็ดเวิร์ด ไนแลนด์ พี่ชายคนโตที่ทุกคนเชื่อว่าเสียชีวิตในป่าของพม่า ยังมีชีวิตอยู่ ความจริงคือ หลังจากเครื่องบินตก เขาไม่ได้เสียชีวิต แต่ถูกกองทัพญี่ปุ่นจับเป็นเชลยพันธุ์ เขาต้องทนทุกข์ทรมานในคางกักกันเป็นเวลาเกือบหนึ่งปีเต็ม ก่อนจะได้รับการช่วยเหลือจากกองกำลังอังกฤษ เอ็ดเวิร์ดกลับบ้านในสภาพผอมโทรม น้ำหนักตัวเหลือเพียง สามสิบหก กิโลกรัม แต่เขารอดชีวิต จากการสูญเสียบุตรชาย สาม ใน สี่ กลับกลายเป็นว่าครอบครัวไนแลนด์สูญเสียไปสองคน แต่ได้อีกสองคนกลับคืนมาอย่างปาฏิหาริย์ หลังสงคราม ฟริตซ์ได้เรียนต่อจนเป็นทันตแพทย์ ส่วนเอ็ดเวิร์ดก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขที่บ้านเกิด ชีวิตที่เรียบง่ายของพวกเขา เป็นภาพที่ตัดกับความเลวร้ายของสงครามที่เคยเผชิญอย่างสิ้นเชิง และสำหรับพี่น้องอีกสองคน ร้อยตรีเพสตัน และจ่าสิบเอกโรเบิร์ตไนแลนด์ พวกเขาถูกฝังเคียงข้างกันที่สุสานทหารอเมริกันแห่ง Normandy ประเทศฝรั่งเศส อนุสาวรีย์อันเงียบสงบ ที่บอกเล่าเรื่องราวการเสียสละของพวกเขา และเป็นสถานเดียวกับที่ปรากฏในฉากเปิดและฉากปิดของภาพยนตร์ Saving Private Ryan นั่นเอง เรื่องราวของพี่น้องไนแลนด์ คือบทพิสูจน์ถึงราคาของสงครามที่แต่ละครอบครัวต้องจ่าย มันคือความจริงที่สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดตำนาน และเป็นตำนานที่ทำให้เราไม่ลืมความจริงอันน่าเศร้า แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความหวังของพวกเขา